สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแปลบทสัมภาษณ์ของโค้ชและผู้เล่นทีมสหรัฐอเมริกา หลังเอาชนะไทยไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตนะคะ โค้ชทีมอเมริกาก็ชมสาวไทยเยอะมากๆเลยค่ะ ในข่าวก็พูดถึงการเล่นที่ยอดเยี่ยมของไทยในเซตแรกด้วยค่ะ โดยบอกว่า ทีมไทยควบคุมจังหวะของเกมได้ในเซตแรก มีการทำเกมรุกที่รวดเร็ว และการขุดที่น่าเหลือเชื่อหลายลูก อีกทั้งทีมอเมริกายังเสียแต้มจากการเล่นผิดพลาดไป สิบ แต้ม ในขณะที่ทีมไทยเสียแค่หนึ่งแต้มเท่านั้น โค้ชทีมอเมริกาจึงเปลี่ยนตัวผู้เล่น สาม คน เพื่อมาช่วยทำให้เกมรุกของไทยช้าลง รวมทั้งเพื่อให้ทีมอเมริกามีการตบที่สูงขึ้นและหนักขึ้นอีกด้วย Karch Kiraly โค้ชทีมสหรัฐอเมริกาให้สัมภาษณ์ว่า ในเซตแรกทีมไทยทำเกมรุกที่รวดเร็วและโจมตีพวกเราอย่างหนัก รวมทั้งมีการบุกจากแดนหลังที่รวดเร็วอีกด้วย เป็นการยากที่จะทำให้สถานการณ์นั้นสงบลง ดังนั้นในเซตที่สอง พวกเราจึงเปลี่ยนตัวผู้เล่นสามคนลงมา ได้แก่ เคลซี่ ลอเรน และเนีย ซึ่งต้องให้เครดิตพวกเขา รวมทั้งผู้เล่นของเราทั้ง สิบสี่ คนที่ช่วยให้ทีมมีจังหวะการเล่นที่ดีขึ้น ซึ่งลอเรน คารินี มือเซตที่ลงมาในเซตที่สอง ได้ให้สัมภาษณ์ว่า พวกเราทำได้ดีมากในการลงมาเล่นและทำให้เกมเปลี่ยน ฉันรู้ว่าผู้เล่นสำรองพร้อมที่จะลงมาเล่นและเปลี่ยนเกม ฉันรู้สึกภูมิใจในตัวพวกเราทั้ง สิบสี่ คนที่มีส่วนร่วมและช่วยกันเสมอ แม้ผู้เล่นที่ถูกเปลี่ยนตัวออกก็ช่วยพวกเราตลอดทั้งเกม และพวกเราคงไม่สามารถชนะได้หากไม่มีพวกเขา ส่วนเคลซี่ โรบินสันก็ให้เครดิตการเล่นในลีกญี่ปุ่นเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาว่ามีส่วนช่วยในการเล่นกับทีมไทย โดยกล่าวว่า มันไม่ง่ายที่จะตบได้แต้มในการเล่นที่ญี่ปุ่น ซึ่งการมีชั้นเชิง ไหวพริบ และเรียนรู้ทักษะต่างๆนั้นสามารถช่วยได้จริงๆ โค้ชคีไลกล่าวปิดท้ายว่า พวกเราชอบที่จะเล่นกับทีมไทยเสมอ พวกเขามีจิตใจที่ยอดเยี่ยมในตัวเอง ชอบการแข่งขันมาก และไม่มีการยอมอ่อนข้อให้ทีมใดๆ ทีมไทยมีเกมรับที่ดี ไม่ยอมให้บอลตกพื้น พวกเขาไม่เคยยอมแพ้ และพยายามอย่างเต็มที่เสมอ พวกเขาให้เกียรติการแข่งขันด้วยการเล่นของพวกเขา มันสนุกและยอดเยี่ยมสำหรับพวกเราเสมอในการที่ได้แข่งกับทีมไทย ฟังโค้ชคีไลพูดแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ โค้ชที่พาทีมคว้าเหรียญทองโอลิมปิกครั้งล่าสุดชมสาวไทยแบบเยอะมากๆ ก็ดีใจกับสาวๆด้วยมากๆเลยนะคะ ที่ทำผลงานได้อย่างสุดยอด และได้รับการชื่นชมจากทั่วโลกเลย